งานเดอะแก๊งครับยังกินข้าวไม่อิ่มนะยังโซยกันอยู่เลยข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวหมูนะครับเมื่อเช้าได้ไปคนละ2ห่อแต่ตอนนี้ครูแป้งไม่ได้กินเลย ได้ตังมาเท่าไหร่150โอ้ยมาเยอะแท้ ตอนนี้เรารอทีมงานป.3 เด็กแก๊งป.3 นะครับอาจจะมีน้องป.2 ป.2 ตามมาด้วย มามีพี่ป.6 มาด้วย
ลงด้วยกันเปล่าแล้วหนูเดินมาใคร ฮะ แล้วหนูเดินมาใครพ่อลงที่นี่เปล่า แล้วหนูเดินออกมาจากทางไหน เดินมาจากทางไหนตรงนี้ พ่อใส่เสื้อสีอะไร สีขาวแล้วแม่ล่ะ
สีแสด
ขาวก็แสดเหรอ
มีเด็กหลงครับมีเด็กหลง
พูดป่ะ
ใช่พ่อไหมลูก เห็นไหมเห็นไหมเด็กหลงเห็นว่าคนเยอะลูกเพราะฉะนั้นไปด้วยกันนะครับอย่าแยกวง
ไอ้ขี้ก็ไปด้วยกันแยกกันหมดแล้วค่ะ
มาไม่จะมีทีมอยู่มาเราไปด้วยกันโอเคไปพร้อมแล้ว let's go ตอนนี้ยังดอกไม้ยังไม่บานนะก็มีบานกระหลอบกระแหลม <laughs> บานเป็นหย่อมๆก็จะเห็นสีเขียวเป็นส่วนใหญ่นะครับนะ เป็นเมื่อก่อนแถบนี้น่าเป็นทุ่งคอสมอสนะแต่ตอนนี้ก็เป็นทุ่งดาวกระจาย ติ๊กเกอร์พยายามจะออกกล้องครับติ๊กเกอร์ทักทาย FC หน่อย เสียงเงียบมาเลยจิ้งหรีดมาเลย ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปที่อะไรนะเรือนอีสานนะเรือนอีสาน ระหว่างทางเขาก็จะโอ้จัดดีนะจัดดี ก็คล้ายๆกับทุกปีนะครับ คล้ายทุกปีเราก็มาแต่เด็กๆก็จะตื่นเต้นหน่อยปีนี้เราไม่ไปสวนสัตว์ <laughs> ปี
โอ้ก็เคยมาแล้วอ่ะ
นี้มาจิมทอมสันครับนะ
ครูขาเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วไม่เป็นไรครับเรามาอีกรอบหนึ่ง
ตามหาครูเออ
เฮ้ยแล้วเขาไปได้นกมาจากไหนกัน
นู่น
อ๋อใช่ไหม
ไปนู่นไม่รู้เหมือนกันค่ะไปนู่น
ติ๊กเกอร์เป็นไงครับติ๊กเกอร์ หนุกไหมครับ
จิ้งหรีดมาอีกแล้ว
ไม่หนุกครับโอ้ระวังตกท่อลูก
ตกขึ้นมาจะหัวเราะดังไม่สนุก มันไม่มีน้ำเล่นครู
มันไม่มีน้ำเล่นมันมีครับเดี๋ยวคุยพาไปเล่นน้ำในห้องน้ำกัน
โอ้ยครู
<laughs> เอ้ามีน้ำไหมในห้องน้ำมีน้ำไง
มีแต่ชื่อมันชื่อไม่เล่น
เป็นน้ำเหมือนกันแหละ
มันไม่เป็นเด็ก
อันนี้เด็กป.2 ครับต่อปากต่อคำเก่งมากเลยครับชื่อน้องแพรครับ
ครูคะครูลองบอกกับแพรว่าเสียงคำไม่ตกฟากดิ เสียงคำไม่ตกฟากตกฟากก็ขาหักครูพาไปเที่ยวไหนเหรอครู
นะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรือนอีสานนะครับ
ไปดูครูแป๊ะ
ตุ้ย แบตครูหมดอ้าว
ว้า
รีวิวไม่ได้แล้วครับเรือนอีสานขอแสดงความเสียใจกับ FC ทุกท่านด้วย